วันนี้เราจะมา ถ่ายรูปให้ดูนะครับว่า ทองผาภูมิเขื่อนเขาแหลม ปลามันเยอะขนาดไหน นี่ช่วงเวลา ปลาขึ้นวางไข่นะครับปลาเยอะมาก เยอะจนเดินเหยียบ เนี่ย มีทุกที่ ครับเยอะไหมครับ นี่ปลากดครับอันนี้ปลากด ตัวนี้ปลากดนะครับ นี่ดู เยอะมากครับ ปลาเขาแหลม ถึงเวลา หน้าวางไข่ นี่ครับดำที่ดำๆนี่ปลาทั้งนั้นเลยนะครับ